ไม่รู้นะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรดี ยังนึกอะไรไม่ออกเลย กูมาเล่นเฟซ <laughs> ชิบหาย ใช่เวลาไหมเนี่ย นี่อะไรเนี่ย นะกระดิกกระดิกนะ <laughs> ขู่แดกเลยชิบหายอ่าแล้วใคร แชร์คลิปกูเนี่ยอ่าอะไรเนี่ยแคปชั่นสิบแปดบวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแคปชั่นสิบแปดบวก มันต้องดูในชักโครกจะมีงูในกางเกงจะฮะ เรื่องเรียนอะโคตรกากเรื่องท่ายากถ้าหิวอ่ะให้ไปกินเห็ดแต่ถ้าอยากเสร็จอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย อย่ามันเลดหน้าเราอ่ะอาจจะไม่เผ็ดแต่ลีลาเด็ด <laughs> เดี๋ยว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  โอ้แต่ละอันนี่เรียกได้ว่าเสียวนะครับอะไรเนี่ย ข่าวเด่นเป็นอะไรที่โคตรจะมาไร้สาระเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวมีใครคืออะไรอ่ะตอนจบเอาไปหนึ่งไลค์โอ้โห เยี่ยมไปเลยพักเสียหมามาผิดเรื่องแล้วแก๊งล็อกเก็ตอืมชัดเคร่ในชัดครกนะเอาเป็นว่าก็ในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรดีนะพอดีไม่มีอะไรลงแนวเลยแล้วมีอะไรเนี่ยเกมอะไรดูกันชัดๆ gameplay สุดโหดสิบสองนาทีเต็ม อะไรวะ เกมอะไร เออช่างหัวมันผ่านมาสักพักนะครับผมนึกอะไรที่เราจะมาทำในวันนี้ได้แล้วนะจัดไปเลยอ่า Roblox อ่า ปกติผมก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะไอ้ Roblox เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมดอ่าภัยพิบัติอ่าพอเราเข้าไปนี่เราจะได้เกิดภัยพิบัติของแท้นะครับชิบหายกันทั้ง map เลยกด play ไปคงไม่อัปเดตนะอัปเดตนี่คงไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวมาครับในวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox กันนะครับในโหมดภัยพิบัติสำหรับโหมดนี้วิธีการเล่นก็มีคร่าวๆก็คือเขาจะ random เราเข้าไปอยู่ใน map ต่างๆนะแล้วเราก็ต้องเอาชีวิตรอดจาก map นั้นมาให้ได้แล้วก็ใน map นั้นมันจะสุ่มภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดฝนตกฟ้าทลายให้เราได้ใช้ชีวิตรอดนะครับเดี๋ยวมาดูสกอร์ตรงนี้กันก่อนว่ามีใครติดอันดับมั่งผมก็ไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับมีอ่ายังมีผมติดอันดับอยู่เฮ้ย map นี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยเว้ยมีรถถังโอ้โหแล้วใครขึ้นไปขับน่าจะบินไม่ได้นะครับน่าจะเอาไว้แค่ตั้งโชว์ผมว่านะ เราต้องออกไปดูบรรยากาศด้านนอกก่อนว่ามันจะเป็นภัยพิบัติอะไรฝนตกนี่ตัดออกไปเลยมันมี trick นะครับในวิธีการเล่น Roblox ก็คือไอ้หุ่นเหลืองๆพอเห็นด้านหลังผมไหมครับคือเจออะไรให้มายืนบนหัวมันไว้ก่อนกูว่าแล้วไงไอ้ชิบหายภัยพิบัติที่เราเจอในรอบนี้นะครับเป็นแผ่นดินไหวเว้ยเออเราบอลลบบนหัวมันน่าจะรอดอยู่เอ้ยแล้วใครมาเบียดเนี่ยหืม รู้สึกว่าไอ้ด้านบนมันจะเริ่มถล่มมาแล้วนะครับแล้วคนคนนี้เขาแตกตื่นยกใหญ่เลยนะครับมีคนมาเบียดโหแล้ว ดิ้นกันเป็นปลากระเดวกระเดวเลยใช่ไหมอ่าถ้าเกิดผมลงไปด้านล่างนี่อาจจะตายห่าก็ได้นะครับเรายืนอยู่ด้านบนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินไอ้แล้วคุณดูสภาพรถถังชิบหายคือตอนเริ่มแรกรถถังไม่ก็ไม่ใช่บางๆนะแค่แผ่นดินไหวมัน แยกเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลยเหรอแล้วใครแม่งนั่งอยู่ในรถถังวะนั่นเออออกมาไอ้ใครแม่งมาเหยียบหัวเราวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวมันเหยียบธรรมดาไม่ว่าแม่งผลักกูด้วยชิบหายไอ้ตรงนี้ที่ของเราตรงนี้ที่ของเราไหลไหลไหลอือเดี๋ยวเดี๋ยวคอคอเก็บมันบั๊กชิบหายด้วยว่าตายแล้วโอ้โหเรายังรอดไปได้นะครับในรอบแรกเดี๋ยวผมจะเล่นสัก สามสี่ รอบแล้วกันนะครับนะเราอยู่อันดับที่แปดนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้เล่นมานานนะมันคือสกอร์ที่ผมทิ้งไว้เมื่อชาติปางก่อนเฮ้ยแล้วเสียงดนตรี ตื้อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ค้างเออผมไม่ได้กดเดินนะเว้ยมันเดินเองเว้ยคุณ เดี๋ยวผมขอลดเสียงดนตรีแป๊บนึงนะครับโอเคเอาประมาณนี้พอ รู้สึกว่าภัยพิบัติในรอบนี้มันน่าจะเป็นอ่าฝนตกนะฮะพายุเข้า อ่าแล้วก็ต้องขึ้นที่สูงเข้าไว้เฮ้ยไม่ใช่ที่สูงดีเราต้องหลบในบ้าน เมาแล้วกูแล้วใครเนี่ยตั้งชื่อศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่น่าจะเป็นคนไทยนะครับถ้าเกิดว่าแม่งพูดไม่ได้นี่คงจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะเลยในแต่ละรอบเป็นฝนกรดจริงๆด้วยครับหรือเป็นพายุทะเลทรายวะ เป็นพายุนะครับถ้าเราออกไปด้านนอกนี้เราอาจจะตายได้ควรหลบไว้ในบ้านดีกว่าเราต้องหลบด้านในไหมครับออกไปด้านนอกนี้อาจจะเห็น อ่าโอ้โหเดี๋ยว <laughs> นี่ขนาดจะไม่ออกไปด้านนอกนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศด้านนอกนะครับโอ้โห ของนี่ปลิวไปปลิวมา ถ้าเราเอาหน้ามาโดนหน้าต่างมันจะหน้าขาวหรือเปล่าไม่ขาวนะครับรู้สึกว่าตอนนี้บ้านเริ่มพังแล้วนะครับ กลัวมันถล่มมาทับหัวชิบหายเลย เราควรจะย้ายบ้านดีไหมหรืออยู่หลังนี้ ผมว่าหลังนี้เราปลอดภัยอยู่ตรงนี้ไว้มุมห้องถ้ามาถล่มมาคือตายอย่างเดียวเลยนะครับตื้อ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 เสียงเพลงนี่บันเทิงมากเพดานด้านบนตรงนี้น่าจะถล่มถล่มมาผมน่าจะตายด้านนอกเริ่มสงบเลยนะครับอีกสักพักคงจะรอดเราคงจะรอดเดี๋ยวแล้วใครมาเปิดหน้าต่างอะไรเนี่ยหน้าขาวอ่าทาแป้งเย็นตางูเฮ้ยแล้วเรารอดครับในรอบที่สอง อ่านุกอาร์มสองตาติดนะครับเดี๋ยวมาดูสกอร์กันเราขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับถ้าพูดถึงเลขเจ็ดนะครับมันก็ต้องเป็นเจ็ดย่านน้ำนะครับไม่ก็เจ็ดยับ <laughs> ชิบหายด่านนี้เว้ยเท่าที่ผมดูจากบรรยากาศมันน่าจะเป็นฝนกรดเหมือนเดิม แต่เมื่อกี้ไม่ใช่ฝนกรดนะเมื่อกี้เป็นแค่พายุธรรมดานี่น่าจะเป็นฝนกรดจริงๆแล้วผมมีที่หลบนะครับผมเคยเล่นด่านนี้ผ่านมาก่อนเราควรจะหลบในบ้านหลังนี้ เออขึ้นบนเตียงไว้เว้ยเดี๋ยวเพดานมันจะพังทีละอันทีละชิ้นนะครับต้อง คอยเปลี่ยนที่ด้วยสึนามิหรือฝนตกมันยังไม่มานะครับเราเข้าไปหลบในบ้านดีกว่ารูปวาดบนมุมกำแพงครับถ้าเกิดมองดีๆคุณจะเห็นเป็นโอ้โหน้ำท่วม ชิบหายขึ้นที่สูงกล้วยทอดแล้วไงสึนามิไม่ใช่สึนามิน้ำท่วม น้ำท่วมเฉียบพลันนะครับโอ้เดี๋ยวตกตกใครมาผลักแล้วเนี่ยเฮ้ยจะตายจะตาย ขึ้นที่สูงเข้าไว้ตายตายใครมาเฟสไม่ใช่เวลาตอนนี้ not the time not the time รู้สึกว่าหอคอยเอียงอ่าเราน่าจะรอดหวุดหวิดนะครับแต่ว่าเลือดนี่ก็แทบจะหมดหลอดถ้าคุณสังเกตบนมุมขวาบนนะครับ แม่งจะมิดหลอดจะมิดด้ามอยู่แล้วชิบหายอ่าผมเป็นผู้รอดชีวิตนะครับหนึ่งในสิบเว้ยในรอบนี้นะครับมาเป็นด่านนี้เว้ยด่านฮาวายอ่าที่เกิดบ่อยๆกับด่านนี้นะฮะก็มีพวกอ่าสึนามิแผ่นดินไหวและอุกกาบาตตกภูเขาไฟระเบิดผมเดาว่ารอบนี้มันน่าจะเป็นแผ่นดินไหวทางที่ดีที่ผมเคยบอกไว้ในรอบแรกนะครับคือเราควรจะหลบไกลๆพี่หัวเหลืองใช่ไหมอยู่บนหัวพี่ก็ไม่เลย เป็นไฟไหม้นะครับรอบนี้อ่าแล้วใครมันมา Facebook อีกแล้วชิบหายไฟเริ่มไหม้แล้วครับในบ้านนี่คนเริ่มวิ่งออกมาเต็มเลยวิ่งออกมาด้านนอกเราอยู่บนพี่หัวเหลืองฮะเราจะรอดปลอดภัยไปด้วยกันใช่ไหมพี่ อ่าไม่พูดไม่ได้ไม่มีหน้าไม่มีปากนะครับโอ้โหแล้วดูของกระเด็นทีละชิ้นทีละชิ้นเลยวิ่งมาเหยียบบนหัวเราครับบอกแล้วตามลูกอามมาแล้วแกจะรอดโดนไฟทีเดียวเราตายเลยนะครับเพราะว่าเลือดเรานี่มิดหลอดมิดด้ามเลย เพราะงั้นพยายามอย่าตก แล้วพวกมึงก็อย่าเบียดก็ดิเฮ้ยชิบหายตกไปนี่ตายเลยนะ มันเริ่มลามมาใกล้ผมนะครับอยู่เท้าเราแล้วหวังว่ามันคงจะไม่โดนเรานะ เออไม่โดนไม่โดนโอเคมันเริ่มไหม้ไปทั้งเกาะเลยครับต้นมงต้นไม้เสาฟงเสาไฟล้มไปหมดแล้วหอคอยนี้ยังอยู่ครับจะล้มแล้วจะล้มไหมจะล้มไหม อืมล้มเรียบร้อยขนาดเสาไฟต้นใหญ่ๆยังล้มนะครับ นับภาษาอะไรกับหัวใจ <laughs> ชิบหายมาเทียบอะไรกันเรียกผมว่าลูกอาร์มสี่ตาติดเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ฮะตรงนี้จะมีลูกโป่งไว้สำหรับพวกเทพโทอ่าสำหรับพวกบักโตเทพโทแล้วก็มีไอทงไอเทมขายลูกโป่งนี่สามารถทำให้เราบินได้นะครับผมไม่มีตังค์ไงไม่เคยเติมด้วย free to play นี่แหละ next map next map next map มาแล้วในรอบนี้นะครับมันน่าจะเป็นไม่พายุก็ฝนกรดเราควรจะหลบในบ้านตรงนี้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 ผมหลบประจำอ่าไอ้เรื่องเหลืองนี่ช่วยเราได้ดีเลยครับรอบนี้นะครับมันจะมาเป็นพายุเว้ยหรือเปล่า ใช่จริงๆด้วยมาเป็นพายุเราหลบในนี้เดี๋ยวบ้านหลังคาก็กระเจิงคอยดูครับรอบนี้มาเป็นพายุใต้ฝุ่นครับ ระวังบ้านหลังคาถล่มกันด้วยเราจะหลบอยู่ชั้นแรกนะครับขึ้นไปชั้นสองน่าจะตายห่านไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันน้ำท่วมชิบหายแล้วต้องขึ้นด้านบนตรงนี้จะรอดไหมเนี่ยผมว่าน่าจะท่วมถึงเราชิบหายแล้วมันเริ่มขึ้นมาแล้วเอาไงดี ต้องสวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนอย่าขึ้นมาไอ้น้ำเบือก เฮ้ยขึ้นไม่ถึงครับน้ำ understand เดี๋ยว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  น้ำวอน้ำ water ตายไม่ใช่น้ำ water ดิน้ำ walk เออน้ำ walk ก็ ลองผลเอานะครับ ผมส่วนผมไม่เกี่ยวน้ำ walk เนี่ยรอดกันแค่สี่คนเองคือเราตายนะครับเลือดเราเหลือกระติดเดียวเอาละครับในวันนี้เรามาเล่น Roblox กันชิลๆนะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะถ้าใครอยากให้ผมทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมลาก่อย